มาดูนะครับวิธีประกอบ ประกอบ แม่แรงยกเกียร์หนึ่งตันนะครับ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้า นะครับ เบื้องต้นก็ ใส่น็อตล้อก่อนนะครับเนี่ย เอาน็อตล้อใส่ครับผม น็อตล้อใส่ครับ ประกอบไม่ยากครับตัวนี้มันมัน ศูนย์ ศูนย์จุดห้า มันไม่มีพวงมาลัยนะครับ โอเค แหวนเอาขึ้นข้างบนนะครับแหวนนะครับ บล็อกลม อันนี้บล็อกบล็อกไฟฟ้านะครับ แมวนะครับแมว ดี เอ็ก เจ็ดสอง นะครับ อ่ายิง โอเค อีกฝั่งหนึ่งนะครับจะมีประกอบอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้วิธีประกอบนะครับประกอบง่ายครับ ล้อมีอยู่สี่ล้อนะครับ นอนนี่ลง นอนมันลง โอเค อ้าวใส่ขา มันจะมีแหวนสปริงแล้วก็แหวนรองนะครับ โอเค เตรียมให้หมดก่อน เตรียมให้หมดก่อน เออตั้งไว้นั่นแหละ เตรียมให้หมดก่อน ดูดิเบอร์ไหนเบอร์นี้ไหม
เอ้ยไม่ใช่
อ้าว
ต้องใช้เบอร์พิเศษอะพี่เบอร์เศษปกติเขาจะใช้
เออ เอาอะไร ไม่รู้แล้ว
ใหญ่ไปพี่
อ้าว เราไปถึงพระรามสามเลยนะ
แล้วกูลืมอะไรเนี่ย
มีในใบงานไหม ไม่ได้เขียนลงใช่ไหมล่ะ
ลงพี่ลงไปงานไว้
เหรอ
พี่ลืม
อ๋อ พรุ่งนี้เลยฮะ <laughs> ไม่รู้แล้วไม่ไม่เตือนไม่บอกผมด้วยเนาะ ว่ามีพระรามสามอะไรด้วย
ไอ้บ้านที่เราไปซ่อมกระบอกซีนพี่เขาทำงานแล้วคนรวย
ขันเข้าให้แน่นๆก่อนแป๊บนึงเอา ยิงยิงเข้าก่อน
นั่นคือผมไม่ค่อยสบายใจกับการขัน
ไม่ไม่มันขันเข้าแล้วยิงเลย
มันผมกลัวมันจะ เกลียวมันจะล้ม
ก็เอาออก ยกขึ้น เอาหมุนเข้าดิ มีเศษเหล็กนะเป่าออก เป่าเออ โอเค ระวังเข้าหน่วยตาล่ะลูกกระตาล่ะ พอแล้วได้แล้วยิงได้เลย
อ๋อใส่เลยได้ไหม
อืมใส่เลย นึกว่าอะไรตกใจหมดเลย เอายิงจะเพิ่งยิงแน่นนะ ค่อยๆเข้าก่อน อีกอีกเข้าอีกเข้าอีกอีกพออีกฝั่งนู้นหน่อยอีกฝั่งหนึ่ง โอเค
แต่ยังไม่ได้อัดนะเว้ย
ยังยังเดี๋ยวให้เดี๋ยวใส่สี่เข้าสี่ขาก่อน อันนี้ก็พลิกเหมือนเดิม พลิกเหมือนเดิมพลิก
ลืมอะไรวะ
นะ พลิกขึ้นเลยนอนนอนคว่ำไปเลย นอนคว่ำแบบเดิม เอาใส่
แค่เขาย้ายย้ายย้ายโต๊ะ คนย้ายโต๊ะ
ยิงแน่นๆพอแป๊บหนึ่ง อัดเข้าไปอัดเข้าไปอีกพอ พอเอาตั้งขึ้น โอเคตั้งขึ้น ที่บอกที่ให้ตั้งขึ้นเนี่ย เวลาเราขันแน่นเนี่ยสี่ล้อเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เราเลยจะเพิ่งขันแน่นเราขึ้นขึ้นดูเข็นดูก่อนเออว่ามันว่ามันสี่ล้อมันเข้ากันแล้วใช่ไหมเราล็อกเลยทีนี้ยิงเลย ยิงอัดเลย โอเค โอเคฝั่งนี้ เดี๋ยวมันบุบ โอเค เอานี่สวมใส่ ล็อกน็อตสิบสอง นู่นลังประแจนู่น สิบสอง
ถ่ายผมแล้วผมดังขึ้นมาทำไงนะพี่
ฮะ
ถ้าผมดังขึ้นมาทำไงเนี่ย
ไม่รู้แล้ว
เดินไปไหนไม่ได้คนกรี๊ดเลย
เออเดี๋ยวสาวกรีดเนี่ย
พี่ต้องมา ช่วยผมมาแจกลายเซ็นด้วยนะ
ได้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 
ต้องมาจัดคิวให้ผมเลยนะ
เออได้ได้ได้ เอาตัวนี้ใส่ ทิ้งเข้าลังเลย เศษกระดาษทิ้งเข้าลัง แล้วลังก็เอาไปทิ้งข้างนอก
มันก็นอนปกติใช่ไหม
อ่านั่นแหละตั้งเออถูกต้องถูกถูกต้องถูกต้องนั่นแหละสวย เอาพอแน่นไว้นิดนึงก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวขับรถไปเดี๋ยวมันจะ น็อตมันจะหลวมออก ขันแน่นนิดนึง สิบเจ็ด พอแล้ว เขาไว้เลื่อน นี่ครับแม่แรงยกเกียร์ แม่แรงยกเกียร์ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า อืม อันนี้ใส่ตัวยึดนะครับตัวยึด เดี๋ยวเขาไปปรับแต่งเอาใหม่ ขันแค่ให้แน่นเวลาเราไปเดี๋ยวน็อตมันหลวมออก หมุนแน่นๆไว้ เวลารถมัน เคลื่อนตัวไปแล้วมัน น็อตมันจะคลายออกหมดแล้วมันจะหาย ไม่ใช่อะไรหรอก โอเคพอ ขันแน่นเข้าไว้ สิบเจ็ดนะขันเข้าไว้ ข้างหลังนี่มันสิบสี่ สิบสี่กับสิบเจ็ด หมุน โอเค เอาหมุน หมุนแน่นๆไว้เดี๋ยวรถไฟมันจะคลายออก โอเคพอ ฝั่งนี้ โอเค อันนี้สิบสี่กับสิบสอง
สี่กับสอง
โอเค นี่ครับเสร็จไปที่ร้อยครับ แม่แรงยกเกียร์นะครับ สวัสดีครับ